สวัสดีครับ พบกับผมคณินจุลเสวก ครูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา นำทุกท่านมาที่โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดล รุ่นที่ ห้า ระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ที่หน้าอาคารสิริวิทยาธรศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ผู้เข้าอบรมรุ่นที่ ห้า กำลังล้างมือด้วยสบู่ที่ทางศูนย์ เค สิบเอ็ด เตรียมไว้ จากนั้นเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและเช็คอินเข้าอบรมด้วยระบบไทยชนะจากกระทรวงสาธารณสุข ตอบแบบสอบถามความเสี่ยงไทยเซฟไทยจากกรมอนามัย และตอบแบบคัดกรองความเสี่ยงโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของศูนย์ เค สิบเอ็ด ซึ่งผู้เข้าอบรมปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามประกาศจังหวัดนครราชสีมาอย่างเคร่งครัด ก่อนเข้ารับการอบรมทุกวันตลอดหลักสูตรการอบรมทั้ง สาม วันครับ ที่ห้องประชุมมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการสาขาประจำจังหวัดนครราชสีมาห้องที่หนึ่ง ดร.รังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้กล่าวรายงานต่อนายกอบชัยบุญอรณะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ประธานในพิธีเปิดโครงการ และรุ่นที่ ห้า ผู้เข้าอบรมเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา จัดการศึกษาเรียนรวมสังกัดสพป สพม กศน ท้องถิ่น เอกชน และศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาจำนวน สามสิบ คนครับ ในช่วงเช้าเป็นการให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง สิทธิและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ประเภทและหลักเกณฑ์ของคนพิการทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา โดยมีดร.ทวีทรัพย์นามเกียรติ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาเป็นวิทยากรครับ ในช่วงบ่ายเป็นการให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องสิทธิและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ประเภทและหลักเกณฑ์ของคนพิการทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และการคัดกรองคนพิการทางการศึกษา ต่อเนื่องจากช่วงเช้า โดยมีนายกิติศักดิ์หงบัวพา รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาเป็นวิทยากรครับ จากนั้นเป็นการฝึกปฏิบัติกรณีศึกษารายกรณี เก้า ประเภทความพิการทางการศึกษา และการใช้แบบคัดกรองคนพิการทางการศึกษา เก้า ประเภทความพิการ โดยมีนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนิน หัวหน้าเขตพื้นที่บริการที่ ห้า และคณะเป็นวิทยากร ถือเป็นการเสร็จสิ้นการอบรมในวันแรกครับ ถัดมาในวันที่ สอง ที่ห้องประชุมมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ สาขาประจำจังหวัดนครราชสีมาห้องที่หนึ่งนางมุกดาเจ้าจันทึกหัวหน้าวิชาการภายนอก เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่อง การวางแผนการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับความพิการแต่ละประเภท ในหัวข้อการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ ไอ อี พี ในช่วงบ่ายนางการพิชาฤทธิชัยหัวหน้าสาขาบุคคลออทิสติกและคณะเป็นวิทยากรให้ความรู้ในหัวข้อสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาจากนั้นเป็นการฝึกปฏิบัติและนำเสนอแผนการจัดการศึกษาที่มีความเหมาะสมกับความพิการแต่ละประเภทเช่นการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลหรือ ไอ อี พี และสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาโดยมีนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินหัวหน้าเขตพื้นที่บริการที่ห้าและคณะเป็นวิทยากรถือเป็นการเสร็จสิ้นการอบรมในวันที่สองครับและในวันที่สามที่ห้องประชุมมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการสาขาประจำจังหวัดนครราชสีมาห้องที่หนึ่งในช่วงเช้าเป็นการให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องแนวทางการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมด้วยเทคนิคที่หลากหลายในโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จโดยมีนายทิวากรมีรหัสนอกผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสะอาดประชาราษฎร์รังสรรค์เป็นวิทยากรถัดมาเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์การจัดการเรียนรวมต้นแบบประเทศไทยโดยมีดรมานะครุธาโรจน์ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองนครราชสีมาและนางสาวอัมภัยบุญลำพูครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเมืองนครราชสีมาเป็นวิทยากรในช่วงบ่ายเป็นเวทีเสวนาการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดลโดยมีดรจุรารัตน์เพชรจันทึกอดีตผู้อำนวยการเชี่ยวชาญศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโนนไทยนางจุรีรัตน์พินิจมนตรีรองผู้อำนวยการสพปนมเขตสี่นางขวัญเรือนอ่วมบุญตัวแทนผู้ปกครองและดรรังสิตวุฒิสุวรรณรจนะผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้ดำเนินรายการครับจากนั้นเป็นการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าอบรมและพิธีปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดลรุ่นที่ห้าระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดการเรียนรวมโดยใช้โคราชโมเดลรุ่นที่ห้าระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดหลักสูตรทั้งสามวันผู้เข้าร่วมอบรมให้ความสนใจเป็นอย่างดีและผลการดำเนินโครงการจากการประเมิน ห้า ด้านได้แก่ ด้านรูปแบบการจัดกิจกรรม ด้านการประเมินปัจจัยเบื้องต้น ด้านการประเมินกระบวนการ ด้านการประเมินผลผลิต และด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากรอยู่ในระดับมากที่สุดคณะทำงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการอบรมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านและองค์กรไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ